ผมก็ติดอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ผมแอบชอบเธอแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า สิบแปด ปีถึงจะมีแฟนได้ แต่เขาแต่งงานตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะออกจากที่นี่ได้ยังไง แต่มีคนช่วยผมได้นะครับ ฝากกดติดตามให้ถึง สองแสน ด้วยนะ พี่แค่ craft ที่ขุดแล้วขุดจนเขาจะชอบกลับ อย่างแรกก็ต้อง craft ที่ขุดเหล็กก่อนนะครับ ผมจะขุดจนกว่าเขาจะชอบกลับนะครับ
The next day.
ผมก็ขุดมาทั้งวันแล้ว เขาก็ได้ทักมาให้กำลังใจผมนะครับ วางโต๊ะ craft แล้ว craft บันได แล้ว craft บล็อกเหล็ก แล้วก็บล็อกทอง บล็อกเหล็กกับบล็อกทองมัน craft ยังไงครับ แล้วใช้เหล็กกับทองกี่แท่ง ช่วยบอกผมที ทำแบบนี้เลยแต่ craft power rail แล้วก็ minecraft พอพี่กระโดด พี่แปะรางรถไฟเหนือ bedrock แล้วก็วาง minecraft แล้วกดขึ้น minecraft เอิมมันวางไม่ได้ครับ ต้องกด เอฟ ห้า เหรอ มันก็วางไม่ได้อยู่ดี พี่ลองวางบันไดให้สูงกว่านี้สัก สองสาม บล็อก แล้วกระโดดให้ถึงบันไดครับ วางเว้นสองบล็อกนะครับ แล้วกระโดดขึ้นบันได เอิมมันกระโดดไม่ถึงครับ ทำไงดี ทำใจแล้วเลิกชอบเธอครับ ต่อให้ออกไปได้ก็เป็นได้แค่เพื่อน